เพิ่งกดซื้อลู่วิ่งไปเมื่อ 15 นาทีที่แล้วนะฮะแล้วก็ คุยกับเจ้าของโกดังนะครับอ้อนเขานะครับว่าเดี๋ยวเราจะไม่อยู่กรุงเทพ เราก็เร่งรถไปเอาเลยนะครับเวลาประมาณ สองทุ่มเก้านาทีแล้วเนี่ย แล้วก็เจ้าของโกดังเขาก็จะรอนะครับอยู่บางนาเลยนะครับจากรามคำแหงไปบางนาใช่ครับ กำลังแลกบัตรครับ เพื่อที่จะมาเอาลู่วิ่งนะครับ นี่นะครับมารับถึงที่เลย นี่ลู่ เลย รอ รถตักนะครับเอาของลงมาจากที่สูง ตัว R800 นะครับ รับ
ดันไปเลย
ยาวๆนะครับ เจ้าของมัดให้นะครับ
เราก็ต้องเอาไปจอดหน้าคอนโดแล้ว
เพิ่งเอาเข้าลิฟต์ได้นะฮะ ติด
ลิฟต์ที่มีขนาด
ไฟเลยครับ
1,300
ประกอบกัน หรือเปล่า โปรแกรมนะครับแล้วก็ แคลอรี่ speed นะครับแล้วก็ความชัน สามารถตั้งเวลาได้นะครับ ว่าเราจะเอา กี่นาทีนะครับ มี ต่อช่อง MP3 นะครับ อันนี้ผมปิดรูไว้เพราะผม จะไม่ใช้มันไง มันคือ USB นะครับช่องนี้เอาให้ติด ผมว่าจะไม่ใช้มันนะครับเดี๋ยวฝุ่นลงก็เลยแบบปิดไว้เลย speed นะครับถึงได้ถึง14ตัวเลข volume นะครับ เปลี่ยนเพลง ระดับความชันนะครับถัดมาในส่วนของ ตัวปรับความชันนะครับ ขึ้นลง incline ตัวสตาร์ทนะครับสตาร์ท ปุ่มเนี้ยครับเป็นปุ่มเมนูนะครับลองดูนะผมจะกดตรงนี้นะ ก็จะขึ้นเป็นเมนูนะครับ ให้เราเลือก นะครับ อันนี้คือเมนูแล้วเกิดเราจะเคลียร์นะครับเคลียร์ในสิ่งที่เรากดไป กดตัวนี้นะครับตัว stop หรือว่าหยุดนะครับ ก็จะเคลียร์เป็นหน้าแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ speed ลดเพิ่มนะครับแล้วก็ ปุ่ม safety เห็นไหม ดังเลยนะครับ เรียบร้อย วัด heart rate นะครับตัวนี้เบื้องต้น ความเสถียร ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้ลูกยางด้านข้าง เวลาล้มเวลากระแทกนะครับมีความนุ่มยืดหยุ่น ไม่แข็งนะครับ ประกอบง่ายครับ ไม่ยากเลยของยี่ห้อนี้นะครับ Fittech มีลำโพงเสียงพอได้นะครับ คือเสียงมันไม่ได้ใช้ได้นะคือเสียงพอได้ ราคาที่ได้มา 19,950 บาทนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะ ครับ จุดนี้นะครับ เอาไว้เติมน้ำมัน หล่อลื่นของสายพานนะครับ ถัดมานะฮะก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ สำหรับเครื่องนะครับรุ่นนี้ มีโช้ค2ตัวนะครับ เดี๋ยว ให้ดูก่อน นี่คือด้านล่างนะครับด้านล่าง มีโช้ค2ตัว ส่วนบริเวณนี้นะครับ คือโช้คไฮดรอลิก ตอนยกขึ้นก็ออกแรงหน่อย ตอนจะเอามาใช้ก็ ใช้เท้าแล้วครับเขี่ย ปุ๊บ ตัวไฮดรอลิกก็จะทำงานนะครับ คลายล็อกแล้วก็ค่อยๆลง นิ่มๆเลย ครับ การรีวิวบ้านๆรายละเอียดอาจจะไม่ชัดเจนมากนะครับ แต่ก็ขอจบการรีวิว ลู่วิ่งยี่ห้ออันนี้ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะว่าจะหาอะไรมารีวิวต่อ เจอกันครับตะลอนไปกัน